สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็อยู่กับเกม SF นะครับ รอบนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นปืน NAS นะครับ แต่ว่าผมก็จะมาฝึกซ้อมนั่นแหละ คือ ผมไม่ได้เล่นนานแล้ว ก็ เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ
Headshot.
ก็จะไม่เก่งเท่าไหร่แล้ว ไม่เก่งแล้วล่ะ ผมก็ไม่เก่งแต่แรกอยู่แล้วครับ ผมก็ จะมาลองสัก2เกมนะครับ ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับ ผมชอบปืนนี้มากเลย เป็นยิงเร็วมากเลยนะครับเพื่อนๆ ดูเลย เสียงโคตรเท่ ดูตอนเอาออกมาเลยครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ไป เราไปลองสัก2เกมเลยละกันนะครับ
Special point. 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 Double kill. Headshot. Double kill.
Double kill. Multi-kill. Headshot.
มาต่อกันเลย วิ่งไปไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ย
Special point.
เก็บไปสองครับ ซ้ายมือครับผม ใช่ไหม โอ้โห ไม่ตายว่ะ ผมฟันไปสองครั้งไม่ตายได้ไงวะ เฮ้ย เหลือเชื่อว่ะ มีดฟันเลยมีดฟันอีกไหมเนี่ย <laughs> มีกับผมไหม มีกับผมไหม โอ้โหเลือดละหนึ่งครับ โอ้โหตายเลยกำลังจะยิงไปแล้ว ต้องสองนัดครับผมยุคนี้สองนัด นี่โดน มันอยู่ขวามือไหม ทีนี้ ไม่มี
Special point.
เอาข้างหน้าผมก็มี
Special point.
หัวแตก อุ้ย โอ้โห หายว่าเอามันด่าเรานี่หว่า ทำไมมันด่าเราวะโอ้ไม่ตายวะเฮ้ยตายเฉยวะ เฮ้ย ตายได้ไงวะ
Special point.
ยิงครับเสียเวลา ไม่ตาย โอ้ไม่ตายได้ไงวะ ไม่มีใครมาให้เรายิงเลย อยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย โอ้ยิงไม่โดนนะครับ
Slash.
มาแล้ววิ่งมาหาเราไหม โอ้ยิงไม่โดนว่ะ มีดฟันแล้วล่ะ มีดแล้ว หน้าผม โอ้โห มีดฟันเลยดีกว่า <laughs> สองครั้งนั้นน่ะ ขนาด มีดฟันไปสองครั้งยังไม่ตาย
Double kill.
โอ้ไม่แตกครับผม โอ้ไม่ตายด้วย โอ้โหสองนัด โอ้โหสามนัดไม่ตายว่ะ เหลือเชื่อว่ะ เฮ้ย เฮ้ยน้อง จะวัดใจผมเหรอครับ ใส่ลูกก่อนครับ ใส่ลูกก่อน โอ้ผมเดินยังไม่เห็นใครเลยเนี่ย อยู่ไหนกันวะ โอ้โหเหลือเชื่อว่ะยิงก็ไม่ตาย <laughs> มีดฟันอย่างเดียวเลย เฮ้ยหลังว่ะ โอ้โห ไม่ตาย ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย